เมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพันเอกเกียรติศักดิ์พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบหมายให้ร้อยเอกเกษม ภัครกุลโยธิน ปฏิบัติหน้าที่นายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ พร้อมกำลังพลของหน่วย ได้ร่วมบูรณาการกับส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ในจังหวัดสุรินทร์และอำเภอศีขรภูมิ จัดงานลอยกระทง อัปสรรัตติกาลเทศถานศีขรภูมิ เพื่อรณรงค์ให้คนไทยตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของประเพณีลอยกระทง และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่ตลอดไป โดยมีการประกวดกระทง ประกวดขบวนแห่กระทง ประกวดนางอัปสรานพมาศ และภายในงานยังมีการรวมตัวของนางอัปสราจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย นาง และการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดวายุบุตรวุฒิไกร โดยมีนางสาวเพชรรัตน์สายทอง ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธี โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ได้สนับสนุนเงินค่าใช้จ่ายในการจัดแสดงโขนจำนวน สองพัน บาท และสนับสนุนน้ำดื่ม กองบัญชาการกองทัพไทย จำนวน หนึ่งพัน ขวด ณ ปราสาทศีขรภูมิ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพรายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่